หนึ่งวันนี้สถิติใหม่ครับผมหมื่นสามหมื่นสองห้าร้อยแล้วก็คอยทะลุหนึ่งล้านไปแล้ว
ครับ ก็ความรู้สึกมันอธิบายไม่ได้เลยพี่พิมพ์มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริง ๆ คือ ตั้งแต่อยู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 ่ไม่ว่าจะเอาตรงคืออยู่ในโลกออนไลน์ อยู่ในเฟซบ้าง อยู่ใน ไอ จี บ้างอยู่ทุก ๆ ที่เลยคือเขารวมกลุ่มเขารวมใจกันเพื่อที่อย่าพลาดนะวันนี้ เพราะว่ามันมันอีกอีกไม่กี่วันแล้วอีกสามวันสุดท้าย ใช่ไหมพี่ อีกสามวันสุดท้ายแล้วคือ อย่าพลาดนะ เราต้องเข้าไปให้ทะลุหมื่นนะอะไรเงี้ย แล้วนุกเห็น story เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ในสิ่งที่ เอฟ ซี เขาช่วยกันทำเขาตั้งใจทำมันมันมันเกินเกินที่เราจะขอบคุณจริงๆ
อืม
ครับ
สุดครับผมขอเสียง
นุกคิดว่า นุกคิดว่าน่าจะทะลุหนึ่งหมื่นสามพันคนแน่นอน นุกนุกดูแล้วเนี่ย
เอา งั้นเรารอไปด้วยกันไหมพี่นุ๊กพี่นุ๊กยังไม่รีบใช่ไหมคือยังไม่ถึงใช่ไหม
เออได้ได้ครับ ได้ได้ได้พี่พิมพ์
คือความจริงมันต้องจบสามทุ่มนะทุกคนแต่วันนี้พี่นุ๊กเราบอกรอให้ถึงหมื่นสามเพราะฉะนั้นเรามากันหมื่นสาม
ร้อยถึงหมื่นสามครับ
มา
แล้วเราจะนอนหลับฝันดีไปด้วยกันวันนี้
อีกเพียงแค่สี่ร้อยคนเท่านั้นนี่พี่นุ๊กกำลังเดินทางไปถ่ายหนังเรื่องอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับผม ไปถ่ายหนังเรื่องท่าแร่ยูไนเต็ดครับ ก็ได้มีโอกาสถ่ายร่วมกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วย
คือผมบอกเลยพี่นุ๊กเพราะว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยชอบพี่นุ๊กเตะบอลมากฮะ
โอ
ล่าสุดผ้มก็เลยมาไลฟ์เดาะบอลพร้อมร้องเพลง
เอาจริงเหรอพี่
วนเวียน <laughs> ก็เลยบอกอยู่ว่าเออถ้าเกิดสมมติทีมท่าห้างเขาขาดกองหลงกองหลังเนี่ยเรียกได้
ไอ้ทีม ทีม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 อะไรนะพี่
อะไรนะฮะ
ทีมท่าแร่ครับพี่
ทีมพี่นุ๊กครับ
ท่าแร่ท่าแร่
ว่าท่าแรกเฮ้ยผมผสมกับแม่ห้างแล้วผมหลอน
ครับ <laughs>
ผมหลอนการเจาะ
ลืมไม่แห้ง แม่แรงตัวนึง
<laughs> ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ทีม ทีมท่าแร่ครับ ทีมท่าแร่ยูไนเต็ดซึ่งเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนครบ้านพี่ก้องห้วยไร่อ่าอำเภอที่เก่าเก่าแก่มากอะไรอย่างนี้
ท่าแรก โอ้ ไม่พอดีวันนี้ผมอ่าเจาะเยอะไปหน่อยฮะ
ครับ
มันก็เลยแม่ห้างเลยอยู่ในหัว ทั้งวันวันนี้
ดันดันคนสิอ่า ดันคนให้มันถึงหนึ่งหมื่นสามพันคนสิครับผม เราจะได้ไปนอนหลับฝันดีด้วยกันเนาะพี่พิมพ์
เออ ใช่ทุกคนอีกแค่สี่ร้อยกว่าคนเองฮะเข้ามากันเร็ว
ครับ แต่ไม่รู้ว่า
เข้ามากัน
คุณไปปลายของผมอยู่ไหนเนี่ย เพราะว่าเพิ่งแยกกัน
พี่ปายเหมือนเหมือนเหมือน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งแยกกัน
เหมือนเห็นแฟนคลับบอก
เพิ่งแยกกันเมื่อกี้พี่พิมพ์
เหมือนเห็นแฟนคลับบอกว่าเข้ามาฟังอยู่นะฮะ
ครับเพิ่งแยกกันเมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้ก็ได้ได้ไปเจอกันอยู่ เอ้ย เจอไหมวะ เออ เจอเพราะว่านุกเอาบัตรประชาชนมาให้เขาอยู่ ใช้เอาออกไปธุระอะไรอย่างงี้
โอ้ นะฮะมันอีกแค่ห้าร้อยคนเท่านั้นครับผมพี่นุก
อีกห้าร้อยคนครับอีกห้าร้อยคนครับ
งั้นพี่นุกอะ อ่ะทุกคนแต่ว่าเอาไม่คือความคือความจริงเนี่ยต้องบอกพี่นุกนี้ก่อนว่าทางจู๊กเนี่ยจะปิดนับจะปิดนับยอดตอนสามทุ่มแต่ว่าผมไม่รู้ละผมว่าพลังใจมันแบบอันเนี้ยมันคือหมื่นสามนี่คือ
ครับ
จิตใจเท่านั้นจะไม่นับยอดแต่ว่าพวกเรานับนะฮะผมนับ
ครับ ครับโอ้โหนี่คือใจใจใจใหญ่กว่าตับจริงๆเหมือนนักมวยเขาเขาต่อยกันใจใหญ่กว่าตับ
ใหญ่กว่าตับนะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะไหวไหมทุกคนไหวไหม วันนี้เฮ้ยมันค้างมันค้างหมื่นสองห้าร้อยมาพอสมแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนพี่นุกจะได้ก่อนที่พี่นุกจะถึงนะฮะพี่นุกอีกอีกอีกกี่นาทีถึงนะครับเนี่ย
ทุกคนไหวไหมครับ ครับ โอ้อีกไกลอีกไกลครับอีกประมาณน่าจะชั่วโมงไหมพี่พี่พี่อยาก ไม่ถึงครับ สามนาที อีกสามนาทียังไง
อีกสามนาทีเอาอีกสามนาทีถึงทุกคนมา <laughs> เราให้เวลา เอฟ ซี สามนาทีฮะในการทำให้ถึงหมื่นสามครับถ้าไม่ถึงวันนี้อีกสามนาที
ครับ ครับผม
เราจะต้องถึงพรุ่งนี้
ครับ จริงๆอ่ะจริงๆถึงจะถึงไม่ถึงอ่ะมัน
<laughs>
มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่า แต่ว่าวันนี้ก็มันมีความสุขแล้วแหละที่ที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็รวบรวมมาเยอะขนาดนี้หนึ่งหมื่นสองพันคนมันเกินคำบรรยายจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ผมมาคิดว่าเขาอาจจะแบบมีบางคนที่แบบติดธุระต่อจริงๆวันนี้อาจจะจองคิวไว้ถึงแค่สามทุ่มเอาไม่เป็นไรงั้นวันนี้หมื่นสองห้าร้อยนี่ถือว่าเยอะมากๆแล้วครับพี่นุ๊กเป็นสถิติใหม่ไม่ใช่แค่ของนุ๊กปายนะฮะของจู๊กเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ โอ้โหสุดยอดมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนครับผม
ขอบคุณเอฟซีทุกคนครับ อืม เพราะว่าเขาเขาเขาไอ้ไอ้นี่ status ไงเอ้ยนุกนุกก็ไปตั้ง status ตามพี่เขาด้วย ห้าม late ห้ามขาดห้ามหลับ ห้ามออก เออ
สุดสุดมาก
สุดยอดมาก สุดยอดมาก
แฟนคลับพี่นุกมากเอาวันนี้ขอบคุณพี่นุกมากเลยนะครับผม
ครับ ครับ
ขอให้ไปถ่ายท่าแร่ท่าแร่ถูกแล้วนะฮะ
ครับท่าแร่ท่าแร่ครับ
อย่างแบบ ฟิตฟิตไปเลยนะครับพี่ขอยิงสักสิบสิบแปดลูกวันนี้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะ
<chuckles>
แฮตทริกไปเลยหกทีนะฮะเอาทุกคนครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นุกมากครับ
คุณพี่พิมพ์ครับคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผม นี่อันนี้คือกำลังใจของนุกเช่นกันนะกำลังใจที่ทุกคนเข้ามาดูกำลังใจของนุกในการถ่ายถ่ายหนังด้วยนอกจากปาจะเป็นกำลังใจแล้วก็มีพี่พี่
สวัสดี
เอฟ ซี แล้วก็ ทางจุกทางพี่พิมพ์ด้วยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ครับพี่นุก ได้ครับ
ครับไปเจอครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคได้เลยได้เลยพี่นุกสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดนะฮะทุกคน